กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมสายนะครับก็วันนี้ครับเราจะมาอยู่กับปั้นอะไรดีประจำ patch ของครบรอบ เก้า ปีท่องโลกแห่งความฝันของเรา part ที่ สอง กันนะครับผมโดย patch นี้นะครับก็ตามที่รู้นะว่า ได้มีการเข้ามาของน้อง Dream Jelly นะครับซึ่งเป็นตัวละครสายเฉพาะนะครับผมซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในปั้นอะไรดี patch นี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น้อยมากๆนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ตัวใหม่เองก็เป็นตัวละครสายเฉพาะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ส่งผลอะไรมากอยู่แล้วนะครับกับสนามแข่งนะอีกอย่างก็คือ ด้วยความที่มันมาแค่ตัวตัวเดียวด้วยนะครับเออมันไม่มีใครมาด้วยกับมันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลย จะเปลี่ยนแปลงอะไรน้อยมากๆก็แจ้งไว้ก่อนนะครับผมใครที่ดูแล้วก็สามารถข้ามได้เลยบางจุดนะครับแต่ว่าโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เช่นเดิมครับเรามาเริ่มกันกับหมวดหมู่แรกนะครับผมอย่างคุกกี้หน้าปั้นนะครับโดยอ้างอิงจากโหมดสนามแข่งและผัดหนึ่งเท่านั้นนะครับอืมแล้วก็จะอ้างอิงตามใจผมด้วยนะครับแต่ว่าก็เห็นเป็นอันควรนะก็โอเคนะครับโดยแน่นอนนะครับผมว่ามันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากตามที่บอกนะครับก็สำหรับใครที่ดูคลิปก่อนมาแล้วก็สามารถที่จะเอ่อข้ามข้ามไปได้เลยนะครับสามารถไปดูจุดอื่นได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูผมก็จะสรุปแบบสั้นๆรีบๆให้แล้วกันใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็เชิญไปดูเองนะครับในคลิปก่อนนะก็เริ่มครับอันดับที่หนึ่งนะครับก็เป็นเคปสตรอเบอรี่นะครับผมเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ยังเก่งมากๆติดบอร์ดในทุกสามด่านเลยนะครับเป็นตัวละครที่ดีมากเนาะเล่นเป็นผัดหนึ่งแบบสองขวดเล่นเป็นผัดสองแบบหนึ่งขวดได้ด้วยนะครับผมก็เป็นตัวที่หลากหลายมากเล่น Breakout ได้อีกนะครับผมเป็นตัวที่ผมมองว่าหลากหลายแล้วก็เก่งที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับปั้นมาทีคือใช้คุ้มมากๆผมบอกเลย อันดับที่สองนะครับก็เป็น Milky Way เหมือนเดิมนะครับผมโดย Milky Way ก็แน่นอนนะครับทำได้เหมือนกับเคฟเลยเล่นเบรกเล่นผัดสองเล่นผัดหนึ่งได้นะครับแต่ว่าความสุดเนี่ยจะไม่เท่านะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากยิ่งในจุดผัดสอง สองขวดเลื่อนเนี่ยก็คือเด่นสุดๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าปั้นเหมือนกันนะครับอันดับสอง อันดับที่สามนะครับก็จะเป็นเจ๊พยาวานนะครับผมโดยเจ๊พยาวานแน่นอนนะครับ drop ลงค่อนข้างเยอะมากนะครับเพราะว่าเคฟเนี่ยได้ผัดสองที่เรียกว่าได้ผัดสอง Milky Way ไปแล้วแหละก็เลยทำให้เก่งกว่านะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังถือเป็นตัวละครที่ดีอยู่ในการเล่นผัดหนึ่งนะครับยังติดบอร์ดหลายๆด่านอยู่นะครับแต่ว่ามันจะไม่หลากหลายเท่าตัวบนๆแล้วก็ไม่เก่งเท่าแล้วนะครับในตอนนี้ก็เลย drop ลงมานิดนึงนะครับผม ต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวละครกรณีพิเศษนะครับอย่างตัวนี้นะครับ Ember Sugar นะเล่นในด่านหนึ่งได้ดีแต่ว่าด่านหนึ่งก็ใกล้จะไปเต็มทีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นใครคิดจะปั้นมาก็ อาจจะรอก็ได้นะครับถ้าทรัพยากรไม่ได้หนาขนาดนั้น สุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับเอสคาโก้นะครับผมเป็นตัวละครที่เล่นในด่านสามได้เป็นระดับหนึ่งในตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าในอนาคต เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เข้ากับนางเนี่ยก็นางก็น่าจะได้อยู่ต่ออีกนานนะครับเพราะว่านางแต้มค่อนข้างเยอะเนาะเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็น่าปั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ใช้ได้แค่ด่านสามนะ โอเคนะครับผมก็จะมีประมาณนี้สำหรับคุกกี้หน้าปั้นนะครับผมก็จะรีบหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ต่างอะไรจากเดิมเลยใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปดูคลิปก่อนได้นะครับผม มากับหมวดหมู่ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นสมบัติหน้าปั้นนะก็แน่นอนนะครับหน้าตาก็เหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้มีสมบัติอะไรใหม่แต่ว่าจะรีบแล้วกันนะครับ โอเคมาก็สำหรับสมบัติทำแต้มก็แน่นอนนะครับผมดีที่สุดก็เป็นสมบัติ Legend นะครับส่วน Epic เนี่ยก็จะเป็นหมัดเคฟและก็กรงเล็บนะครับที่ใช้ได้กับทุกเซตเลยนะครับผมแล้วก็นอกนั้นก็จะรองลงมานะครับส่วนดอกจันก็จะเป็นสมบัติที่ cooldown นานนะครับผมแล้วแต่เซตว่าถ้าใช้ได้มันก็ดีแต่ถ้าใช้ไม่ได้มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมสมบัติหมีตอนนี้ก็ค่อนข้างเด่นนะครับส่วนสมบัติไซเอรี่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เบรกหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้เน้นสายนี้นะครับ อ่าสมบัติสายระยะทางก็แน่นอนนะครับโคมดาวใหม่นะครับผมแล้วก็ทำลายช่วงนี้ได้ใช้เยอะเพราะว่าบาร์คช็อกโก้กลับมา meta นะครับไม่ใช่กลับมา meta สิเรียกว่าเพิ่งมา meta นะครับหลังจากอัพมาหลายเดือนนะช่วงนี้สมบัติทำลายก็ได้ใช้สองเบรกติดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็แน่นอนนะครับมันก็จะไม่มีอะไรนี้แหละนะครับก็แน่นอนนะครับผมใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบละเอียดมากๆก็ไปดูคลิปก่อนได้นะครับปั้นอะไรดีที่เป็นปกมิลกี้เวย์นะส่วนวันนี้ก็จะรีบๆนะครับประมาณนี้นะสำหรับสมบัติ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูหมวดหมู่ที่มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆบ้างดีกว่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นหมวดหมู่คุกกี้น่าสนใจนะครับผมเป็นคุกกี้ที่มีความโดดเด่นคิดคำนวณจากทุกสารพัดโหมดนะครับผมโดยเรามาเริ่มกันกับตัวละครตัวแรกครับก็แน่นอนนะครับผมเจ้าของ patch นี้อย่าง Dream Jelly นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับน้องแกเป็นสายเฉพาะเนาะเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็มีที่ลงในจุดนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ถ้าเป็นในสนามแข่งเนี่ยตอนนี้น้องก็จะไม่มีจุดเด่นอะไรเลยนะครับยกเว้น เอ็ม สี่ นะครับที่จะเป็นด่านของระดับ Legend ขึ้นนะครับระดับสูงสุดนะก็จะเป็นเออเซตอันดับหนึ่งเลยนะครับก็ไม่มีใครสู้ได้เนาะเป็นเซตที่ดีที่สุดแน่นอนเพราะว่าน้องแกเป็นตัวละคร สายนี้ตัวใหม่นะครับส่วนใน Breakout เนี่ยก็ หลังจากรีมาเป็นสนามประลองมังกรนะครับก็ได้เห็นน้องเลยนะครับในผลัดที่สองนะซึ่งแสดงให้เห็นเลยครับว่าน้องเป็นตัวละครที่ดีจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นใครๆที่ เอ่อกำลังคิดอยู่นะว่าจะปั้นน้องดีไหมก็ปั้นมาเลยนะครับผมอย่าไปลังเลนะเพราะว่า ยังไงตัวนี้ก็คงอยู่กับเราไปอีกนาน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 แบบนานจริงๆนะครับเพราะว่าแน่นอนเนาะตัวละครใส่เฉพาะอย่างนี้ผมให้เลยอย่างต่ำ สองสาม ปีนะครับผมเออได้อยู่กับน้องไปจนอันนั้นแน่นอนอ่ะ ก็แนะนำนะครับผมว่าถ้าอยากคุ้มเนี่ยก็แนะนำให้รีบปั้นตอนนี้เลยเพราะว่าตอนนี้ก็แจกดาวเกลือเยอะด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่น้องเพิ่งมาใหม่ๆนะครับแล้วก็ skin ก็รีบๆแลกเลยผมเชื่อว่ายังไงก็อยู่ได้อยู่กับเราไปอีกนานนะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าเชียร์มากๆนะตัวนี้ อีกตัวละครหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นไดโนเสาร์นะครับผมโดยคุกกี้ไดโนเสาร์ก็จะเหมือนกับหม้อในกรณีก่อนเลยนะครับก็คือไม่ใช่ตัวละครที่เก่งในช่วงนี้หรอกนะครับแต่ว่าเป็นตัวละครล็อก Breakout เนาะซึ่งคำแนะนำเนี่ยก็จะเหมือนกับหม้อเลยนะครับก็คือใครมีเพชรก็จัดเลยนะครับผมใครจริงจังกับ Breakout ก็จัดเลยนะครับเพราะว่า ยังไงอนาคตก็มันก็ buff มาสักวันอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องเก่งในสักวันอยู่แล้วนะครับมันเป็นสัจธรรมของเกมนี้อยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นก็ เชิญเลยนะครับใครมีงบพอไม่ต้องไปเสียดายนะครับแต่ว่า สำหรับใครที่งบไม่พอเนี่ยอันนี้ก็สามารถพักได้เหมือนกันนะครับผมสามารถไม่ปั้นได้เหมือนกัน เพราะว่า เออมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสจริง ๆ ก็ค่อยไปปั้นตอนมัน buff มาเลยเก่งๆเลยดีกว่านะครับผมผมมองว่านะ ก็แน่นอนมันก็เหมือนกับหม้อรอบก่อนนั่นแหละนะครับผมก็เอาไปคิดกันเอาเองนะครับ ว่าจะคิดยังไงกับตัวนี้นะ ตัวละครล็อกซีซั่นนะครับ สำหรับคุกกี้ที่น่าสนใจก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับที่พูด patch นี้นะครับ เพราะว่าที่มันน้อยเนี่ยก็เพราะว่ามันพูดไปใน patch ก่อนๆไปหมดแล้วเนาะเช่นบาร์ช็อกโก้เอยที่ช่วงนี้ได้เล่นบ่อยมากๆนะครับและเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นด้วยอีกอย่างก็คือแคนดี้คอนนะครับที่เพิ่ง buff มาใหม่แล้วก็เก่งสุดๆเลยตอนนี้ได้ใช้สองเบรกติดเหมือนกับบาร์ช็อกโก้เลยนะครับผมไอ้พวกนี้ก็ พูดไปแล้วในคลิปก่อนเลยก็เลยไม่เอามาพูดซ้ำนะครับ แต่อันนี้ก็คือย้ำเตือนเฉยๆนะครับผมเป็นสรุปให้ลางๆจากคลิปก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคุกกี้น่าสนใจนะครับ
くるりん。
โอเคนะครับผมก็เนี่ยเป็นทั้งหมดของคุกกี้หน้าปั้นประจำ patch นี้นะครับก็แน่นอนนะครับ แก่นสารเกินครึ่งคลิปก็จะเป็นแก่นสารเดียวกับคลิปหน้าปั้นมิลกี้เวย์ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าน้องตัวใหม่มันอยู่ของน้องนะครับ ไม่ได้ไปละลานอะไร meta ใครเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครสายเฉพาะมันก็อย่างนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้น patch นี้มันก็เลยเหงามากๆนะครับผมอืมก็เลยตอนนี้ก็คิดคอนเทนต์ไว้อยู่แหละ แต่ว่าตอนนี้ก็มีคลิปดองคิดไว้เยอะแล้วนะครับผมช่วงพันที่ผ่านมาก็คือคิดไม่ออกไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ ก็สำหรับ patch นี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคุกกี้หน้าปั้นเนาะก็ patch ต่อไปก็แน่นอนนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้แล้วก็คือ Powerpuff Girl นะครับผมซึ่งคงไม่ต้องอธิบายเนาะหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว ผมเชื่อว่า ทุกคนได้ซ้ำบางทีนะครับ ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับว่าคุกกี้หน้าปั้นใน patch ต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับ แต่ในตอนนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไปก่อนนะครับผมสวัสดีสวัสดีครับ กดไลค์กด sub ด้วยนะ